พบกับเรา ทีมทนายความดร.เกียรติศักดิ์ เนติบัณฑิตไทย ทนายความวิถีพุทธ
สวัสดีครับ ผมภาคพิชานกแล นิติศาสตร์บัณฑิต ทีมดร.เกียรติศักดิ์ เนติบัณฑิตไทย ทนายวิถีพุทธและทีมทนายความ วันนี้ทีมพวกเรามีความรู้ข้อกฎหมายมาบอกให้ฟังในหัวข้อเกี่ยวกับ พระมีสิทธิ์ได้รับมรดกหรือไม่ โดยหลักแล้ว ทรัพย์สินทุกชนิดของผู้ตาย รวมถึงสิทธิ หน้าที่ และความรับผิดต่างๆของผู้ตาย ที่ไม่ใช่ทรัพย์สิน ถือว่าเป็นกองมรดกตกทอดไปยังทายาทในประเด็นที่ว่าพระมีสิทธิ์ได้รับมรดกหรือไม่ คือ พระจะเรียกร้องเอามรดกในฐานะทายาทโดยธรรมไม่ได้ เว้นแต่จะได้สึกออกมาก่อน และต้องเรียกร้องภายใน1 ปี นับแต่วันที่เจ้ามรดกถึงแก่ความตายในส่วนทรัพย์สินของพระภิกษุที่ได้มาระหว่างที่บวช เมื่อพระภิกษุมรณภาพแล้ว ทรัพย์สินของพระภิกษุที่ได้มาระหว่างบวช ให้ตกเป็นสมบัติของวัดที่เป็นภูมิลำเนาของพระภิกษุ หรือที่อยู่ในขณะมรณภาพ และทรัพย์สินของพระภิกษุที่ได้มาระหว่างบวชจะไม่ตกเป็นของวัด ถ้าพระภิกษุได้จำหน่าย โอน ยกให้ หรือทำพินัยกรรม ยกให้บุคคลอื่น ในส่วนทรัพย์สินของพระภิกษุที่ได้มาก่อนที่จะมาบวช ทรัพย์สินส่วนนี้จะไม่ตกเป็นของวัด แต่จะตกเป็นของทายาทโดยธรรม หรือผู้รับพินัยกรรมครับ ผมขอเป็นกำลังใจให้กับทุกท่านนะครับ ขอบคุณที่ท่านไลค์ ขอบคุณที่ท่านแชร์ต่อ ขอบคุณที่ท่านบอกต่อ และขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดี ผมทีมดร.เกียรติศักดิ์ เนติบัณฑิตไทย ทนายวิถีพุทธและทีมทนายความ สวัสดีครับ